สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหนุ่มครับ
จ้าจ๋าค่ะ
พบกับรายการ Sport Fan ครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกีฬาโปรดของคนดังค่ะ
วันนี้ครับแขกรับเชิญพิเศษฮะผมไม่อยากคุย
โหย จ้าจ๋าคุยเอง
นะคุยเลย
วันนี้จ๋าฟินมากคือ
ฟินแล้วเหรอ
ได้รับอานิสงส์จากพี่หนุ่มศรราม
แน่นอนฮะ เพื่อนผมคนนี้ เขาเป็นตำนาน The Legend
ไม่ดีอ่ะ มันจะละเอียดไป
ฮะ
ตำนานมันจะ
ไม่มีใครไม่รู้จักเขา
พี่เล่นมุกกับหนูหน่อยดิ
อะไร
ตำนาน
นี่ นี่เล่นไปแล้วเหรอมุกจ๋า
พอพอพบกับพี่ตาแล้วนี่
ไปพบกับพี่ต๊ะบอยสเกาท์ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ต๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับพี่จ๋าครับ
ค่ะ
สวัสดีแฟนรายการทุก
ไง
นี่
คนครับผม
นี่ไง
หล่อไหมตัวจริง
เสียงแบบนี้นี่แบบเท่มาก
เท่ไหม
โอ้โห
เลยอ่ะ นี่คือเสียงที่คุ้นหูในสมัยเด็ก
ฮะ
โอ้ย
เด็กเหรอจ๋า
ๆเพลง เด็ก
จ๋าเด็กเหรอ
แหม
พี่สองคนเนี่ยอายุเท่ากันนะ รุ่นเดียวกันเป็นไงบ้างตาตอนนี้
โอเค
สบายดีครับผมครับผม
สบายดีนะครับเพื่อน เห็นได้ข่าวว่าเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ไปมา
ครับผมเราก็ไปเล่นด้วยกันไงครับ
ครับคอนเสิร์ตอะไรครับคอนเสิร์ต
เออ
คอนเสิร์ตอาร์
อะไร
เอส Meeting Concert ครับสองพันสิบสามครับ
เห็นว่าตอนนี้ทำเป็น
อืม
ดี วี ดี ออกมาแล้ว
น่าจะออกวันที่สิบเอ็ดนี้ครับ
ครับผมสิบเอ็ดที่ว่านี่คือสิบเอ็ดเอ่อ
ครับผม ที่ผ่านมาครับ
กรกฎาคม
ครับผม
ออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ใครอยากจะเห็นความสนุกความประทับใจความสุขก็ซื้อไปสะสมได้
ครับ ครับผมใครที่เป็นแฟนคลับ อาร์ เอส รุ่นยุคเก้าสิบก็พลาดไม่ได้เนาะ
ครับ อ่า
น้องจ๋าได้ไปดูมาป่ะครับ
ไม่ได้ไปค่ะพี่หนุ่มใช้งาน
โอ้โห
ครับแล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีครับผม
เห็นบอกว่าเมื่อคืนไปช่วยงานการกุศลอะไรแล้วเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วย
อืมส่วนใหญ่จะเป็น เตะฟุตบอลก็มีร้องเพลงครับงานหลักๆตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้องเพลงครับผม
อ๋อ แล้วก็ร้องเพลงด้วย อีเวนต์คอนเสิร์ต
โอ้โห
ครับ
นะครับเพราะว่ามัน
ใช่แล้วก็ไปทำธุรกิจของตัวเอง
ครับแล้วก็
จะมากกว่า
เพลงเก่าๆมัน
มีธุรกิจนอกวงการด้วยครับ
ค่ะ
ธุรกิจนอกวงการคืออะไรครับ
ก็ทำเกี่ยวกับไม้แปรรูปครับผม
ไม้แปรรูปคืออะไร
อืม
ครับ
อะตะ
ก็ทำเป็นตะเกียบไง
อืม
เอ้ยเขาล้อเล่น
อืมอืมอืม
ไม้แปรรูปก็จะเป็นไม้ตั้งแต่
เออเริ่มละเริ่ม
ไม้ที่เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เออ
พวกคิ้วบัวพวกอะไรพวกนี้จนเป็นไม้ที่ใช้ในงานก่อสร้าง
ครับ
อ๋อ
โอ้โห มีชื่อบริษัทมีอะไรไหม
เออ
เว็บไซต์
มีครับ เอช
บอก
เค เค ลิมเจริญครับผมครับเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวบอกด้วยนะเพราะว่าผมจะ
เดี๋ยวจะขึ้น
ว่ากัน
ได้ขึ้นให้
หน้าจอเลย
ไม่เป็นไรครับผมครับผม
ไม่เดี๋ยวขึ้นมีรูปอินสตากงอินสตาแกรมเอามาให้ด้วยเดี๋ยวไว้ผม insert ในรายการให้
อ๋อครับผมได้ครับ ครับผมได้ครับ
นะคะ
อ้าวแต่มา Sport Fan ทีแล้ว
ใช่แล้ว
เราคงต้องมาคุยเรื่องกีฬากันหน่อย
ใช่ค่ะวันนี้จะจะล้วงลึกทุกมุมของพี่ตะเลยว่ากีฬาสมัยเด็กจนถึงตอนโตถึงปัจจุบันนี้เล่นกีฬา
โอ้โห
ผม
อะไร
ครับผม
ให้ผมให้เจ๊จ๋าล้วงคนเดียวเลยวันนี้ผมเป็นเพื่อนกันผมเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
<laughs>
แต่แต่เชื่อว่าพี่หนุ่มก็ยังไม่รู้ในหลายๆเรื่อง
อ๋อครับผม ครับผม
ครับผม
พี่ไม่ได้คุยกันทุกวันใช่ไหม
ครับ
ครับ
เอาอย่างนี้ตอนเด็กๆพี่รู้จักกับพี่ตาเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
พี่รู้จักตาเหรอ
ค่ะ
พี่รู้จักตาก็ตอน
ตอนเข้าวงการยังคะ
ตอนพี่สักยี่สิบยี่
สิบเก้ายี่สิบ
ประมาณช่วงยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ประมาณนั้นยี่สิบอ่า
แต่พี่ไม่รู้จักพี่ตาในก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เจ้าจ๋าเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักวันนี้จะจะมาขุดเลย
ครับ
กีฬาโปรดของพี่ตาสมัยเด็กๆตั้งแต่เริ่มรู้จักคำว่ากีฬาเนี่ยคือกีฬาอะไรคะ
ครับ
ครับ เออ
จริงๆกีฬาแรกที่เล่นน่าจะเป็นฟุตบอลครับผม
ฟุตบอลเลยเห
ฟุตบอล
ครับผม
รอคะ
ฮะ
ฟุตบอลแล้วก็คือผมเกิดในครอบครัวที่เล่นกีฬาทุกคน
อืม ค่ะ
อืม
คุณแม่นี่เล่นเล่นทุกอย่างคุณแม่เป็น
ครับ
อืม
ครูครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นในโรงเรียนเนี่ยจะแบบ action เยอะมีครูกีฬานะแต่แม่เนี่ยจะเป็นแบบฝ่ายสนับสนุนก็
ค่ะ
อ๋
เล่นกีฬาทุกอย่างใช่
จะทำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
อครับครับ
ครับผม คุณพ่อก็ต่อยมวยครับ
อื
โอ้
พ่อชอบต่อยมวยแล้วก็เล่นฟุตบอลเหมือนกัน
ม
ครับ
พี่ชายคนโตนี่เป็นนักฟุตบอลเลยครับเป็นนักฟุตบอล
นัก
อ๋อ
ของโรงเรียน
ฟุตบอล
ค่ะ
ครับผมแล้วก็พี่สาวก็นักวอลเลย์นักบาส
ครับ โอ้โห
โอ้โหครอบครัวนักกีฬาเนี่ย
ส่วนผมเนี่ยส่วนผมเนี่ยประถมนะครับตอนอยู่ประถมนี่ก็เล่นฟุตบอลเป็นตัวโรงเรียน
คนเล็กสุด ครับ เออ
ฟุตบอลวอลเลย์แล้วก็บาสครับผม
โอ้โหสามอย่างเลย
โอ้โหคือเป็นกีฬาสามอย่างที่บรรจุอยู่ในในหลักสูตรของการเรียน
ครับ
อืม
แต่ว่าพี่ตาเล่นเก่งมากจนเป็นตัวโรงเรียนเลยอะเห็น
มัน
ไม่ต้องกรี๊ดขนาดนั้นหร
ป้าหรอก
<laughs>
อกอะไรเนี่ย อะไรคุณขนาดนั้น
พี่ตาเริ่มฝึกอะไรไง
ไม่แต่เราเรางงอ่ะเรางงอ่ะตาคือว่าเราถ้าเราย้อนเวลาไปได้อ่ะ
ค่ะ
คือ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ค่ะ
มีคุณพ่อต่อยมวย
ค่ะคุณแม่เป็นครูที่เล่นกีฬาทุกอย่าง
แต่ เออซึ่งซึ่งเราอยากจะบอกว่ามีพี่ชายมีพี่สาว
เป็นนักกีฬาฟุตบอลพี่สาวเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
อ่ะพี่สาวตัดทิ้งไป
ครับ
ทำไมอ่ะ
นะฮะพี่ชายเป็นไม่ผู้หญิงเนี่ยจะเกิดสมมติว่าเราเห็นคุณพ่อเราเป็นแรงบันดาลใจ
ไอดอลอืม
ถูกป่ะมันน่าจะชอบต่อยมวยว่าสมัยนั้นมวยไทยฮิตมากอ่ะถูกป่ะ
ไม่แต่ว่าพี่ตะมีพี่ชายเล่นฟุตบอลไง
ครับผมจริงๆแล้วผมก็ชอบต่อยมวยครับผม
ดูมวยป่ะแต่ก่อนดูกับคุณพ่อป่ะ
ดูมวยครับดูครับผม
อืม
มวยไทยอะนะ
ใช่ครับมวยไทยยุคที่มวยไทยรุ่งเรืองช่วงนั้น
อืม
ผมก็อยากต่อยมวยครับแต่มาอยากต่อยมวยในเวลาที่มันช้าไปละ
อืม
อ๋อ
ประมาณสิบห้านี่ช้าละเพราะว่านักมวยทุกวันนี้นักมวยไทยที่เราเห็นกันเนี่ยต่อยมา
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
หกเจ็ดขวบนี่เขาเริ่มต่อยแล้วซ้อมแล้ว
เออ มีพื้นฐานมาตั้งแต่
อืม
อ่าแล้วก็ผมมีปัญหาเรื่องกระดูก
ฮะ
แขนซ้ายครับผม
เป็นเป็น ไปเป็นอะไรอ่ะเพื่อน
โละหักครับหักตอนเด็กๆก็เลยก็เลยน่าจะไม่
หัก ล้ม
นะคะแล้วพี่ตา
เหมาะครับผม
ครับ
มีคนดามกระดูกให้ยังคะ
<laughs> นี่ถามชงเข้าตัวตลอดเลยนะจ๋า
ไม่ไม่ก็เป็นห่วงสุขภาพเพราะว่ามันเกี่ยวกับการการออกกำลังกายไง
ครับครับ
ฮะ
แขนซ้ายพอมีปัญหาปุ๊บทำให้เล่นกีฬาเกี่ยวกับการใช้แขนมากๆไม่ได้
อืม
วอลเลย์บอลไม่ได้
แต่เดี๋ยวมีมีมีเรื่องตลกครับผม
ครับผม
แขน
ตะ
ครับผม
อาอาการของของคนบ้า
ไม่น่าเชื่อเลยครับผมเห็นในทีวี
ไม่
ฮะ
ผมคิดว่าน้องจะหวานเรียบร้อย
ชอบจริงเฮ้ย
คัดคัดคัดเปลี่ยนเปลี่ยน
อันนี้นี่เอา on air นะอย่าตัดทิ้งนะเอาไว้ไอ้ที่บอกไอ้ที่บอก
ที่บอกว่าไม่น่าเชื่อก็คือว่าพอหลังจากที่โตขึ้นมาแล้วกีฬาหลักที่ผมเล่นก็คือวอลเลย์บอลครับ
ครับ เพราะอะไรอะแขน
เออเพราะแขนเรามีปัญหา
แขนเนี่ยเวลา under บอลเนี่ยจริงๆแล้วคนปกติก็อย่างนี้ครับแต่แขนผมจะโก่งเล็กๆเพราะว่ามี
เออ
อย่างอย่างนี้เหรอคะ
ปัญหา
อืม
แต่ของผมโก่งออก
อ๋อ
ครับผมจะมีปัญหาตั้งแต่เด็กตอนเข้าเฝือกเกี่ยวกับกระดูกครับผมแต่เล่นได้ครับเล่นได้มันสามารถที่
เออ แล้วไปเล่นวอลเลย์บอลได้ยังไงอะ
under ได้
มันจังหวะมันได้พอดีหรือว่า
มันมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ที่การวางแขนเอง
คือพูดง่ายๆเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
เดวิดเบ็คแฮมเนี่ยที่เขาเตะลูก side โค้งได้เนี่ย
ค่ะ
เคยเห็นหนังสือหนังสือชีวประวัติเขาไหมฮะ
ครับ
ไม่เคยค่ะ
เบ็คแฮมเนี่ยเท้าไม่เท่ากัน เท้าเขาเบี้ยว
ครับผม
มันเลยทำให้เวลาที่เขาเตะ
อืม
side โค้งเนี่ย
มันก็เลยเป็นไซส์โค้ง
อืม
มันเลย side มากกว่าปกติ
อืมมากกว่าปกติครับ
อื
พี่ตะเนี่ยน่าจะอยู่ในกรณีเดียวกัน
ม
อืมแล้ว
อืม
คือทำให้มันจังหวะหรือว่าข้อเนี่ยมัน
ผม ครับผม
มันถูกล็อกเข้ากับบอลได้พอดีแบบ under ได้พอดี
ผมเล่น ในระดับประชาชนถ้วยขอนะครับ
วอลเลย์บอลนะนะเพื่อน
ครับผมตอนอายุประมาณสิบห้าครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
แล้วก็
บาสเกตบอล
ไม่ไม่ไม่ใช่ทีมไม่ใช่ทีมแบบธรรมดาทั่วไปผมเล่นทีมกสิกร
ทีมอะไรฮะ
ชุดบีครับ
โอ้โห
โอ้โห
ชุดเล็กของกสิกร
อย่างนี้ นี่ยัง
ชุดพาณิชย์ราชดำเนินครับผม
นี่ยังธรรมดาไปนะฮะ
ทำไมเกิดไม่ทัน
มาฟังอีกอย่างไหมฮะเขาบอกว่าเขาเล่นบาสเกตบอลบาสเกตบอลเป็นยังไงฮะ
อ่ะฮะคะ
บาสเกตบอลนี่เล่นตอนประถมแต่ยังไม่ไม่ไม่ถึงไม่ได้ชอบมากครับก็เลยไม่
อ๋อ
อืม
ไม่ได้มีพัฒนาการเกี่ยวกับบาสเกตบอลเท่าไหร่
คือเป็นคนที่มีมีทักษะเกี่ยวกับทุกๆด้านเลยกีฬาเขา
ค่ะ
ใช่ใช่ชอบเล่นกีฬา
ว่าได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกีฬาเป็นทีมนะ
ใช
ใช่ครับ
เพราะ
่
มีครับตอนนี้กำลังกำลังหัดไปเล่นเทนนิสครับผม
อะไร ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับผมตอนนี้ครับ
โอ้ ตอนนี้พักไว้ก่อนอยากสนใจเรื่อง
อ๋อ
อ่าโอเค
ของอดีตก่อน
ครับผม
ครับ
พอเริ่มเล่นกีฬาเป็นทีมปั๊บเรา
ครับผม
ครับ
เล่นกีฬาที่ถูกจัดในในหลักสูตรได้อย่างเก่ง
อืม
นะเป็นตัวแทนหลังจากนั้นพี่ได้มีการศึกษาวิธีการเล่นจากใครเป็นพิเศษไหมคะได้ดู
เออชอบชอบนะ
คือคืออย่างอย่างกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยตอนที่ไปเล่นเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในสังกัดที่มันเป็นสังกัดเหมือนอาชีพ
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราจะถูกฝึก
อืม
เหมือนมืออาชีพหมด
อืม
เข้าเข้าตั้งแต่
อ๋อ
ระเบียบวินัยเลยเหรอคะ
เริ่มแรกเลยระเบียบวินัยตั้งแต่ basic ขั้นพื้นฐาน
ไม่แล้วตอนตอนนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ย วอลเลย์บอลไทยก็ต้องถือว่ารุ่งเรืองนะ
ยังครับผมตอนนั้นยังไม่รุ่งเรื่องครับ
ไม่ไม่ใช่หญิงดิชายดิ
ครับ ชายชายชายนี่ก็อาจจะเป็นในช่วงซีเกมครับผม
ยังนะ ซีเกม ซีเกมยุคซี
อืม
ซีเกมเป็นยุคซีเกมของผู้ชายครับ
เกม เออฮะ
แต่ กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยสมัยก่อนมันยัง ไม่ค่อยฮิต
ไม่ฮิตเท่าปัจจุบัน
อืม
ไม่ฮิตครับใช่มันก็
นี้
อืม
ฮะ
เลยภาพการแข่งขันเราจะไม่ค่อยได้ดูใช่
น้อย
ครับ
ครับผม
อืม
มันจะไม่ค่อยได้ดู
ฟุตบอลล่ะครับฟุตบอลที่เราบอกว่าเราชอบนะฮะทีมในใจตอนเด็ก
ครับผม ตอนเด็กๆเนี่ยก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูล
ๆโอ้โห
เพราะว่า
นี่
ครับ
เพราะว่าอะไรก็ลิเวอร์พูลหมดตอนนั้นบ้านเรานี่ชอบลิเวอร์พูลมากนะครับผม
ใช่ครับ ฮะ คุณจะมองมาทางผมบ่อยฮะ
ครับผม
ผมนี่ต้องเป็นกลางไว้ก่อนนะ แม้ว่าผมจะอับอายขายขี้หน้า
<laughs> คือก็นี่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 คือเรื่องจริงนะครับผมในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่
ฮะ
รายการเจาะสนาม
ครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นรายการที่มีฟุตบอลให้ดู
อ่ามีไฮไลท์
ค่ะ
ใช่
ลูกยิงประตูสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมยอโย่งเนาะ
ฮะ อ่าพี่โย่งนะครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเอาแต่ ลิเวอร์พูลมาออก
ใช่เพราะยุคนั้น
อืม
ครับผม
ลิเวอร์พูลได้รุ่งเรืองมีนักเตะดวงใจไหมครับพี่เดี๋ยวลืมลืมถามพี่ตะนี่
ใช่
ซ้ายหรือขวาถนัด
เท้าซ้ายครับผม
ซ้ายธรรมชาติ
ถนัดซ้าย
แต่ปกติผมมือขวาครับเวลาเขียนเขียนมือขวาครับแต่
เขียนมือขวา
แต่เวลาเตะมือ
เวลาใช้เท้าใช้เท้า
ครับ
ซ้าย
ซ้ายครับ
แล้วเวลาทำไอ้นั่นนะครับใช้มืออะไรฮะ คุณใช้มือไหน
<laughs> ใช้ทั้งสองมือครับ
อ๋อ
กินข้าวใช่ไหมคะพี่ตา
ใช่ครับผม
ใช้ช้อนส้อม
เออใช้ช้อนกับส้อม
เพราะพี่ไม่ได้หมายถึงอะไร
เออเจ้าจ๋าเข้าใจว่ากินข้าวมาตลอดเลยค่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อคือเขียนนี่ขวานะ
ใช่ครับผม
แต่เตะอ๋อนี่เท้า
เตะซ้าย
ใช่ครับผมส่วน
ซ้าย
เพราะฉะนั้นพี่ตา
คนปกติส่วนใหญ่ก็ถ้าเขียนขวาก็จะเตะขวาครับผม
เขียนขวาก็เตะขวา
อ่าเพราะฉะนั้นนักบอลในวัยเด็กที่อยู่ทีมลิเวอร์พูลหรือว่าอยู่เป็นคนที่เตะต้องเป็นเท้าซ้ายด้วยกันป่ะ
ได้ยินบ่อยๆได้ยินบ่อยๆก็เอียนรัช
เยลัสที่สองเท้าเลยนะศูนย์
ใช่ไหม ขาเอาสอง
อื
หน้า
สาวครับผม
ม
อ่าพระ
แม็กมันมาน
นักมานามาน
ซ้าย
ซ้ายไหมซ้ายใช่ป่ะไม่รู้ซ้ายป่ะจำไม่ได้ครับ
ไม่สองสองข้าง
อืม
ใช่ใช่
ตอนนั้นตอนเด็กๆนี้ยังไม่ยังไม่ได้เน้นว่าว่าใครเป็นนักเตะเท้าซ้ายเท่าไหร่ครับ
อ๋
อืมค่ะ
เพราะว่าเราก็ยังไม่ยังไม่รู้เรื่องมากมาย
อ คือไปทุ่มเทกับวอลเลย์บอลก่อน
อืมค่ะ
ใช่ จน
นะฮะ
<coughs> จนวันหนึ่งที่ ประมาณอายุยี่สิบหกเอง
อืม
ตอนที่เราเตะบอล อาร์ เอส แข่งกับทีมชาติสมัยนู้นยังยังเตะไม่ค่อยเป็นเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่ ฮะ
แต่ก็โชคดีตอนที่อยู่ประถมเนี่ยได้ได้เรียน basic บ้างอย่างสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย
ค่ะ
การจ่ายบอลสามเหลี่ยม one two อะไรเงี้ยพอรู้บ้าง
ครับ
อื
ครับผม
อ่า
ม
เริ่มมา เล่นฟุตบอลจริงๆก็หลังจากที่เล่นวอลเลย์แล้วเมื่ออายุประมาณยี่สิบหก
เอาละฮะ
โอ
หลังจากนั้นน่ะ
้
นั่นแหละฮะก็คือจุดเปลี่ยนนะครับจากกีฬาที่ตัวเองรักแล้วก็ประสบความสำเร็จก็คือ
ครับผม
ค่ะ
วอลเลย์บอลแต่ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นฟุตบอล
ฟุตบอล
แล้วทุกวันนี้กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่พี่ตะสามารถทำประโยชน์กับสังคมได้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันครับ
ครับ ครับผม
และนี่ก็คือช่วงที่สองของ Sport Fan นะคะเรายังอยู่กับพี่ต๊ะค่ะ
อืม
วันนี้เราจะมาคุยกันว่ากีฬาโปรดของพี่ต๊ะคืออะไรแต่
ครับผม
ใช่
ว่าที่ค้างไว้เมื่อเบรกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่าจุดเปลี่ยนจากกีฬาที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็รักมาเป็นกีฬาที่ชอบเหมือนกันแต่เพราะอะไรถึงเปลี่ยนมาเป็นฟุตบอล
ครับ อืม ใช่ ทั้งๆที่วอลเลย์บอลก็กำลังดี
ใช่แล้วกำลังรุ่งเลย
ยี่สิบหกอยู่ๆมาเปลี่ยนเพราะว่าอะไรครับ
คือพอเริ่มเข้าวงการแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้วอลเลย์บอลละ
นี่ไง
อืม
ครับผม
แต่ทำไมถึงมีเวลาให้กับฟุตบอลล่ะ
เป็นนักร้องแล้วไง
คือฟุตบอลเนี่ยมีเพื่อนเยอะเนาะ
อืม
แล้วมันเริ่มมาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย จัดฟุตบอลดาราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของบอลช่องสามทุกวันนี้ก็คือศิลปิน อาร์ เอส เตะกับทีมชาติ
ครับ อดีตทีมชาติไทย
ไทย ใช่
จ้าจ๋าเกิดทันไหม
ทีมชาติไทยด้วย
ทีมชาติไทยชุดปัจจุบันตอนนั้นเลย
ชุดปัจจุบันด้วย
ชุดปัจจุบันนี้เหรอคะ
ครับแต่
เก้าหนึ่งแพ้เก้าหนึ่งผมเป็นผมผมยิงลูกผมเป็นคนยิง
พี่หนุ่มยิงเออ
ที่ที่ได้
ทีมชาติ
พี่หนุ่มยิง
หนึ่งลูกคือพี่หนุ่มยิงเหรอ
ใช่ครับผม
โห
ใช่
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ที่เตะกับทีมชาติได้เพราะว่าเราใช้ตัวผู้เล่นสิบหกคนครับ
ยก
ลุมครับ
ยกยกนักร้องทั้งค่าย
ลุมทีมชาติ
ฟุตบอลมีสิบเอ็ดคนทีมชาติ
รุ่น
ครับใช่
ไทย
รุ่นถ้าใจไม่ผิดรุ่นพี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองดูสิต
ใช่ครับใช่ครับ
พี่
ตะวัน
พี่ก็จะมีพี่มีพี่โจตะดิฟ
ใช่ครับ ครับผมเยอะเต๋าจอนนี่
พี่เต๋า ลิฟออย ต่อตอง
แรปเตอร์ครับ
ซันนี่หลุย
ต่อตองอะไรเขาลงไปหมดวิ่งกันยั่วเยียด
ผม
สิบหกคน
รู้สึกว่าจะเอาดาราฮ่องกงมาคนหนึ่งนะ
โอ้
ที่เล่นเป็นจันเจ้าอ่ะ
เออเออสมัยก่อน
ใช่
ป่าวุ้นจิ้นแต่เจ้า
ใช่
ใช่
หล่อๆ
ครับ
ใช่ใช่เอามา
เออมาเล่นกับทีมเราด้วยก็เป็นสิบหกคน
ใช่
ใช่ฮะ
แต่ก็ยังได้ไปหนึ่งเม็ด
ใช่
หนึ่งเมตรเก้าหนึ่ง
<laughs>
จากวันนั้นเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตพี่ตะบ้าง
อืมทำให้เราสนใจกีฬาฟุตบอลมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเริ่ม เปลี่ยนมาเล่นฟุตบอล
จากการ
ครับผม
คือคือ
เล่นฟุตบอลสิบหกสิบเอ็ดเลยเหรอ
คือมันเป็นคือมันเป็นอย่างนี้ครับผมขออนุญาตเสริม
ค่ะ ค่ะ
คือพอเรามาอยู่ค่ายเพลง ไอ เอส ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
อืม
งานหลักของเราก็คือว่าเราต้องเล่นคอนเสิร์ตทุกคืน
ก็ต้องร้องเพลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนที่อยู่ในในสังคมเดียวกันเนี่ยเราก็จะเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
พอมีเวลาว่างเนี่ยนี่คือสิ่งที่ อาร์ เอส จะทำทุกปี
อ่า
คือเตะเป็นประเพณี
อืม ก็คือส่งเสริมให้นักกีฬา
ใช่ ครับผม
สุขภาพดีแข็งแรง
ใช่ ส่วนหนึ่งก็เอาเงินไปทำบุญด้วย
คือ
อืม
คือวันนั้นเนี่ยที่เตะกับทีมชาติเนี่ยผมลงไปน่าจะไม่ถึงสามนาที
คนมันเยอะมาก
พอได้จับบอลปุ๊บจังหวะจะกระชากปรากฏว่าขาอ่อนครับ
นอนดึกไง
ขาอ่อน
จริง
เพราะ
ตี
เหรอ
ไม่ค่อยได้ซ้อม
สามเล่นคอนเสิร์ต
อ๋
ใช่
กลับมาก็เพลีย
อ
ปุ๊บแต่เห็นคุณหนุ่มเล่นแล้วแบบคุณหนุ่มก็ยิงทีมชาติได้ด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้มันทำไมช่างต่างกันเช่นนี้
คือเพลงเขาไม่ค่อยได้ออกคอนเสิร์ตไง
โอ้โห
คือ
ครับ
คือเพลงพี่มันดังไง
ฮะ ฮะ
เออ
หลังจากนั้นปุ๊บก็ทำยังไง
ก็มีเวลาว่างผมก็จะ
ฝึก
เล่นฟุตบอลครับ
อืม
แต่จ้าจ๋าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งพี่ตะเนี่ยที่เขาจะมีความสามารถในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างหนึ่งคือการเต้น เพราะนักร้องสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่นักร้องสมัยนี้คือซิงค์
อ่า
เขาต้องร้องสดทุกวัน แล้วเต้นทุกเพลง
ครับ
ร่างกายเขาเนี่ยมันถูกมันถูก burn ด้วยการเต้น
ตั้งแต่รู้แล้วล่ะพวกการเต้นอะ
อืมก็เกี่ยวนะ ครับ
แต่ก็ดูตลอดเลยอะเอ็มลง เอ็ม วี อะไรอย่างงี้
เอ
<laughs>
อเขาออกกำลังกายด้วยการเต้น
อืม
ครับ
ตลอด
ใช่แล้วคราวนี้พอมาเล่นฟุตบอลเข้าฟุตบอลเข้าปุ๊บตอนหลังเนี่ยได้ไปร่วมทีมกับตาครั้งหนึ่งกับบอลการกุศล
อืม ค่ะเป็นไงบ้างคะฝีมือ
ครับ
ฉายาของเขาคืออีซ้ายทะลวงโลก
ซ้ายทะลวงโลก
ยิงเท้าซ้ายแรงมาก
จริงเหรอ
แล้วเล่นปีกซ้ายวิ่งโคตรเร็วเลย
เออ
ตอนนั้นผมเริ่มเอ็นขาดแล้ว
เออ ค่ะค่ะ
ครับ
ฮะตอนนี้เนี่ยขา เนี่ยตอนแต่ก่อนเป็นชายกลางจะเป็นชายน้อยแล้ว
ครับ
เสียไปเกือบทุกอวัยวะแล้ว
เออคือ
พี่ตายิงยิงสองสามลูกยิงซ้ายแรงมาก
พี่ตั้มมีวิธีฝึกตัวเองยังไงคะจากจากยี่สิบหกก็คือเริ่มถามว่าอายุประมาณนี้ก็คือเริ่มมากแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
เริ่มฝึกเองยังไงคะ
ก็ เริ่มตั้งแต่คนนู้นคนนี้ให้คำแนะนำครับผมแล้วต้องบอกตรงๆว่าผมมีช่วงหนึ่งที่ผมมีเวลาว่างมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมจะมีลูกบอลใบหนึ่งแล้วขับรถไปตามสนามฟุตบอลทุกที่ที่เราสามารถไปได้อย่างเช่นมอจันทร์เกษมอะไรเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
ฮะ
ไปเจอกับพวกที่เขาฝึกบอลอยู่
อ๋อตอนเย็นๆน่ะอะไรอย่างเงี้ย
บอลมหาลัยอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เข้าไปก็ได้รับการแนะนำ
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม basic อะไรเงี้ยแล้วผมพอเวลาผมบ้าอะไรแล้วผมผมบ้าจริงๆครับ
ต้องทำเต็มที่
ฟุตบอลเนี่ย
อืม
มันต้องเล่นเต็มทีมแต่เวลาที่อยู่ที่บ้านเราอยู่คนเดียวเนี่ยผมเลี้ยงบอลในห้อง
ค่ะ
อยู่ในบ้านเนี่ยผมเลี้ยงฟุตบอลหัดเลี้ยงฟุตบอลเดินไป
ฮะ
อ๋อ
เดินมาหัดเดาะฟุตบอลจนจนจนเรามีเรามีของพอสมควรแล้วความโชคดีของผมอย่างหนึ่งคือณวันหนึ่งเมื่อตอนอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า เนี่ยผมได้ ถูกดึงไปเล่นทีมองค์การโทรศัพท์
โอ
อ้ืม
เป็นเป็นฟุตเป็นนักเตะประชาสัมพันธ์เอาง่ายๆในอยู่กรณีเดียวกับพี่หนุ่มที่เล่นให้ทอ
อืม
ค่ะ
ครับ
พี่จอห์นบาโวเล่นให้สินธนาปีปีนั้น
อ่า
อืม
ปีเดียวกันผม
ค่ะ
ช่วงนั้น
ผมก็มีโอกาสได้ไปอยู่ในสังกัดองค์การโทรศัพท์
องค์การโทรศัพท์
ครับ
แล้วทำทุกอย่างเหมือนนักเตะที่เขาทำครับ
ฝึกแบบอาชีพ
สองเดือน
โอ
จริง
ครับไปอยู่ฝึกอยู่สองเดือนทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
้
fitness training
ค่ะ
วัน test นี่ test ทุกอย่างทำ
ๆครับ
เทสความแข็งแรง
ทำ
อืม
ของร่างกายความยืดหยุ่น
ใช่
ใช่
อะไรแบบนี้เหรอคะ
ครับเขาเขาเขาจะ
ใช่
test อย่าง
โอ้
ถ้าคุณไม่พร้อมคุณไม่สามารถลงสนามได้
อย่างวัน test เนี่ย
โอ
สนามฟุตบ้อลเนี่ยเขาวางกลวยเกือบรอบสนามฟุตบอลแล้ววาง
วางอะไรนะ
กรวย
กลวย
อ๋อ
กรวย
ครับผม
เฮ้ย
วิ่งรอบสนามนี่
อ๋อ
แปดรอบแปดนาทีอย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้โห
ตกใจหมดเลย
ครับผม
ตกใจตกใจใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
เปล่า
พี่หนุ่มไม่
ก็
ตกใจ
เคยวางกลวยเลยใช่ไหม
ตกใจเพื่อนเพื่อนพูดวางกลวยที
ครับผม <laughs>
เราเกือบพูดเราเกือบไปบางกลวยแล้ว
ก็คือว่าหลังจากที่เราได้ฝึกทุกอย่างเนี่ยมัน
ก็ ใช่ครับตรงนั้น
เวลาที่เราเป็นนักแสดงเราก็จะไม่ได้ฝึกอะไรแบบนี้
ใช่ครับผม
อืม
ก็
อืม
ไปฝึกอยู่ได้สองสองเดือนปรากฏว่าติดภาพยนตร์เรื่องสนิมสร้อยตอนนั้นครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ใช้เวลาในการถ่ายอาทิตย์ละสี่วันเลยทำให้เราไม่มีก็หมดโอกาสตรงนั้นไปแต่สองเดือนตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าให้ประโยชน์กับการเป็นนักฟุตบอลมาก
อืม หมดเวลาที่จะไปเล่น
อืม
ตาครับ สองเดือนนั้นเนี่ย ตะค้นพบตำแหน่งของตะเลยหรือเปล่า
จริงๆแล้วต้องพูดตรงๆนะครับคนที่เล่นฟุตบอลเป็นเนี่ยรับรองว่าเล่นทุกตำแหน่งได้หมดถ้าเข้าใจความความหมายของคำว่าฟุตบอล
อืม
ถ้าเข้าใจวิธีการเล่นของฟุตบอลเนี่ย
อืม
อืม
ก็เล่นได้หมดแต่ตอนแต่ตอนที่ไปอยู่องค์การโทรศัพท์ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายครับ
ครับ อ่า
เพราะ
แบ็ค
เขา
ว่าอาจจะเป็นว่าหนึ่งมีความไว
ซ้าย
เร็ว
แต่พี่ตา
มีความเร็วครับ
ตัวเล็กนะไปแบ็ค
ครับผม
เฮ้ยแต่เขาทางบอลดีเขาดักเขาเขาดักเขาอ่านเกมอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่
ซ้ายจะ เนาะ
คอยเป็นแบบคอยดัก
อืมมีสมาธิสูงในการอยู่
เป็น playmaker
ครับผม
ในเกมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ถ้าเกิดว่าผมเล่นทีมเดียวกับเขานะ
ค่ะ
เขาจะเล่นตัวต่ำผมจะไปเล่นหน้าสูงผมจะเป็นคน
ครับ ครับ
อืม
ทำยิง
บุก
ครับ
ประตู
อื
อ่าแต่ถ้าเกิดมีพี่เต๋าเข้ามาอีกคนนึงพี่เต๋าพี่ตะพี่หนุ่มก็
ม
จะกลายเป็นพี่หนุ่มกับพี่ตะเล่นอยู่ข้างหลังละพี่เต๋าก็อยู่ข้างหน้า แต่ถ้ามีพี่มอสมาอีกคนนึง ข้างหลังก็จะมีพี่เต๋าพี่ตะพี่หนุ่มข้างหน้าเป็นพี่มอส
ครับ
ฮะ
จริงเหรอ
เรียงเรียงเรียงลำดับความดังฮะ เขาเรียงลำดับความดังคราวนี้พอเตะบอลแล้วเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
ครับผม
มีทีมในปัจจุบันที่เชียร์อยู่
ครับผม
ยังเป็นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเชียร์ทีมอื่น
คือก็บอกว่าเริ่มแรกเนี่ยพอมาสนใจฟุตบอลแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่ชอบแมนยู
อ
อ่
ื
ใช่
า
ม
ไหม
แมนย
ค่ะ
ยุคที่เบคแฮมอยู่เนี่ยเป็นชุกยุครุ่งเรืองเลย
ู ใช่ คันโตน่า
ค่ะ
ฮะ
ก็เริ่มชอบแมนยูก่อน
ครับ
แล้วก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าทำไม ถึงมีคนสาปแช่งแมนยูเยอะพอเราไปอินกับการดูฟุตบอลเยอะๆก็ถึงเขาเข้าใจด้วยความ
ค่ะ
ฮะ
ที่เขาเก่งแล้วทีมคู่แข่งก็มีอะไรเงี้ยก็มัน
ไม่สามารถจะสู้ได้
อืม
ใช
เลยอ่ะแมน่ยูยิ่งใหญ่
แต่คือพี่เป็นคนที่ชอบทีมแบบสลับขั้วเลยนะ
แต่ผมชอบอาร์เซนอลครับผม
ไอ้ตอนตอนแรกที่ชอบลิเวอร์พูล
เริ่ม
ลิเวอร์พูล
ชอบลิเวอร์พูลจากการที่สื่อมากกว่าครับ
เริ่มจากลิเวอร์พูล อืม
สื่อพยายามให้เราให้เรารับรู้เสพอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นพลิกขั้วไปแมนยู
แมนยู
พอเตะเตะบอลเป็นชอบการเล่นชอบเบคแฮม
ชอบเบคแฮมครับเริ่มชอบเบคแฮม ซื้อสตาร์ทคู่แรกก็รุ่นเบคแฮม
นี่
นี
ใช่ไหมมัน่เริ่ม่มาจากอย่างนั้นก่อน
นี
แมน
ครับ
ค่ะ
ยูแมนยู
ผม ครับ
เออ
แต่จริงๆแล้วชอบ
ค้นพบแล้ว
อาร์เซนอลครับผม
อาร์เซนอลจะเป็นคุกกี้ คือเวลาดูแมนยูเล่นก็เอาคุกกี้อาร์เซนอลมากิน
ใช่
ทีมพวกเนี้ย
ไอ้ตา ไอ้ตาทำอย่างนี้เลย
ขำเชียว
เห็นป่ะขำกันโอ้โหหัวเราะรุ่นนี้ก็เล่นมุกนี้แล้วแหละ
ครับผม
อาร์เซนอลเพราะอะไรฮะชอบอาร์เซนอลปืนใหญ่
ครับผม
เออ
ฮะ
เพราะอะไรคะ
ชอบ
ตาปืนใหญ่ไง
ชอบสไตล์การเล่นครับ
ตะซ้ายทะลวงโลก
ซ้ายทะลวงไส้
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ซ้ายทะลวงโลกอะไรหรอก
ก็พอดูไป มากๆแล้วเราก็ชอบสไตล์การเล่นของอาร์เซนอลครับผม
ครับผม
ค่ะ
ชอบวิธีการเล่น
อืมมันเป็นวิธียังไงคะพี่ตา
ฮะชอบ อืม
คือบอลของอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นบอลที่เท้าสู่เท้าเป็นบอลที่ต่อบอลกันระยะประชิดใกล้ๆคือคือ
อื ม
ปรัชญาของฟุตบอลเนี่ย
โอ้โห
ถ้าฝั่งไหนเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้ครองบอลอยู่เนี่ยความเป็นไปได้ที่จะได้ประตูมันย่อมมีมากกว่า
อืมค่ะ
ครับ
แต่มันก็ไม่เสมอไปแต่ยังไงก็ยึดถือว่า
ค่ะ
ฟุตบอลของอาร์เซนอลเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายครองบอลอยู่ตลอดเวลา
อ
อืมื
ม
เช่นเดียวกับทีม
บาร์เซโลนาครับผม
นี่แหละนะฮะเป็นทีมดังเลย
ครับผม
อืม
นะครับบาร์เซโลนานี่มีใครเป็นไอดอลไหมฮะเขามี
ที่ชอบมากๆก็จะเป็นซาบี้กับอินเนสตาครับ
โอ้โหอันนี้เป็นตัวทีมชาติสเปน
อื ม
ใช่ครับผม
เลยก็เหมือนกันที่ตาบอกก็คือปรัชญาของฟุตบอลเขาครองบอลดีมาก
ใช่ ใช่
ค่ะแต่พี่หนุ่มเชื่อไหมคะว่านี่คือทีมโปรดที่พี่ตาชอบ
คู่นี้ ครับ
แต่กีฬาโปรดณปัจจุบันกลับไม่ใช่ฟุตบอล
อืม เมื่อกี้แอบเผยมาตอนช่วงแรกแล้วเทนนิส
รู้ ครับผม
กลับเป็นกีฬาเทนนิส
ไปทำยังอีท่าไหน
เป็นเทนนิสครับ
เออ
เพื่อน
คือฟุตบอลเนี่ยกว่าเราจะเตะทีเนี่ยตอนนี้ที่ที่เราฮิตฮิตกันก็คือฟุตบอลเจ็ดคน
ค่ะ
ครับมีทีมด้วยนี่
ง่ายง่ายกว่าสิบเอ็ดคนอีกมีครับผมผม
มีทีมด้วยใช่ไหม ชื่อทีมอะไรนะ
สังกัดทีม Godzilla Star เอฟ ซีครับ
นี
ก็
เป็น
่
ซิลล่า
ทีมเป็นทีมที่ได้แชมป์จาก Thailand เอ่อ Superstar Asia Thailand Superstar League ครับผม
นี
โอ้โ
เป็นลีกฟุตบอล
่
หเป็นทีมของ
ดารา
ครับ
พี่ตา
เป็นทีมของพี่ตาครับผม
พี่ตาเล่นเป็นตำแหน่งอะไรคะ
เล่นเล่นกลางกับเล่นหลังครับ
อื
ครับปิดทองหลังพระ
ม โอเคเลย
ครับผม
ฮะมีตัวมีตัวดังๆอีกเยอะ
อะโอเค
คือ
อยู่กองหน้า
ครับผมคือบอลเจ็ดคนเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ทุกตำแหน่ง
ก่อนนั้นเอง ค่ะ
ครับ
ครับ
โอเค
อ้าวโอเคคราวนี้พอมาเข้าเรื่องว่าพอบอลเจ็ดคนไปแล้ว
อันนี้คือทีมปัจจุบันที่มี อยู่อยู่
เล่นบอลจนสุดแล้วไป
คือฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ว่าสุดหรอกก็ยังเล่นอยู่แต่ความที่จะเล่นฟุตบอลแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เราคนเดียว
อ๋อมัน
อืมต้องมี
ทีมเราเนี่ย
ต้องนัด
พวง
ทีมเราอย่างน้อยก็ต้องสิบคนอย่างน้อยที่สุดเจ็ดคน
เออ เออ
อืม
ทีมฝั่งตรงข้ามอีก
แล้วงานอีกอ่ะ
เจ็ดคนใช
เป็นสิบสี่ค่นกว่าจะเคลียร์คิวกันมาได้
มันก็เลยใช่ครับผมก็เลยต้องหันไปเล่นกีฬาที่แบบสองคนก็เล่นได้ละหรือ
ครับ
อืม
ว่าคนเดียวบางทีเล่นได้
อืม ก็น็อกก็น็อกก็บอร์ด
น็อกน็อกบอร์ด
พี่ตาคะแต่ว่ากีฬาสองคนหรือคนเดียวมันมีเยอะมากนะคะ
อ๋อ
ครับผม
มีแบดก็เล่นได้
ครับผม
ฮะ
ปิงปองก็ได้
ครับ
ครับ
โยคะก็ได้ฟิตเนสทำไมถึงเลือกเล่นเทนนิสอะคะ
ครับ ก็คือต้องบอกว่า น้องเต้นันทศัยกับป๊อป
อืม
อ๋อ
ชวนไปเล่นครับผม
ไอ้แต่แต่เต้กับน้องเต้กับน้องอะไรนะ
ป๊อปครับ
น้องป๊อปนี่ผมเห็นในอินสตาแกรมคุณเขาชอบไปเล่น
ครับ
weight อะคุณนะ
ครับผมเล่นเวท
คุณนอกจากเทนนิสคุณเล่น weight ด้วยนะ
จิมเจจินไตอะไรเงี้ยครับผม
เออคุณเล่น weight ผมเห็นในอินสตาแกรมเยอะเลย
ก็เนี่ยครับข้อดีของกีฬาครับมันก็ พาเราไป หาสิ่งดีๆครับ
ก็เลยไปตีกับเทนนิสกับ
อืม
ครับไปเลยก็เลยไปหัดตีเทนนิสครับผม
เต้ อ๋อ
ครับ
ก็คือแสดงว่าพี่ตาพูดว่าหัดดีแปลว่าไม่
ฮะ
เริ่มจากศูนย์เลยครับผม
ไม่ โอ
จ้าจ๋าให้เวลา
้
จากนี้ไป สองเดือน เจอกัน
ถามจริงพี่ตาเล่นมานานแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เล่นมาประมาณได้สองสามเดือนครับตอนนี้
งั้นไม่ต้องเลยให้อีกเดือนหนึ่ง
ตอนนี้
หรอ
ผม
เดี๋ยวเจอกัน
ไม่ต้องให้ครับตอนนี้ผมเล่นเล่นเซตได้แล้วครับ
ฮะเล่นอะไรนะ
เล่นเซตเขาเรียกเล่นเซตก็คือตี
อ๋อ
ทำไมพี่ต้องเล่นเซ็กกลางรายการ
เลย
พี่อะ
<laughs> พี่
อะเล่นเล่นเซตนี่คือยังไงคะพี่ตา
คือก็คือเล่นเล่นแข่งขันจริงเลย
โอ้โห
แข่งขันจริงเลยเล่นห
อ่า
เฮ้ย
นึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสอง
พี่รู้ไหมทำให้จ๋ารู้ทำไมจ๋าคิด พี่รู้ไหมว่าการที่จ๋ารู้ว่าพี่เพิ่งเล่นกีฬาเพิ่งหัดเล่นจากศูนย์ทำให้จ๋ารู้สึกว่าการเล่นกีฬามันไม่มีคำว่าสายเกินไปเลยอะ
อืม
ที่จะเริ่มต้นใหม่เลยอะ
มันไม่มีความว่าสายจริงๆครับผมแล้วก็ผมบอกตรงๆเลยครับ
ครับ
เอ่อเสน่ห์ของการเล่นกีฬาเนี่ยคือวันหนึ่งที่เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปจากระดับที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันมันมีเสน่ห์และมันให้พลังชีวิตกับเราค่อนข้างเยอะ
โอ้โห ตาครับ วันนี้ได้มาคุยกันเรื่องกีฬาเต็มๆ
ครับ
เออ
แล้วนะฮะ
ผม
ค่ะ
ครับ
เรื่องฟุตบอลนี่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเรายังเล่นด้วยกัน
ครับผม
ค่ะ
ไปทำการกุศลอะไรด้วยหลายๆ
ครับครับ
ก็ยัง
อย่างนะฮะ
ครับ
อ๋อทีมทีมก็อดซิลล่าก็ไปเตะเพื่อทำทำการกุศลด้วยเหรอคะ
ครับคือเมื่อไหร่ที่เรามีโอกาสทำงานการกุศลแล้วมีเรามีส่วนร่วมได้เนี่ยก็จะไปกันบ่อยๆอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับผม
ครับ ครับผม
อืม
คือในฐานะที่เราเป็นศิลปินก็ดี ในฐานะที่เป็นตัวแทนของการเล่นกีฬาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีครับเราเป็นตัวอย่างให้กับสังให้กับเยาวชนให้กับสังคมก็เป็นสิ่งดีครับ
อืม
นี่แหละ
เป็นสิ่งที่ภูมิใจครับ
ค่ะ
นี่แหละฮะ ผมถึงบอกว่าถ้ารุ่นตำนานแบบนี้มา The Legend มา
ค่ะ
ไม่ต้องให้ฝากอะไร เขาฝากให้เสร็จเรียบร้อย
ใช่ ฝากก็แต่ว่าพี่ตาได้ฝากตลอดทุกช่วงที่เราได้คุยกัน
นะครับ ทุกคำตอบของเขามีความหมายมาก
ใช่แล้ว
อือหือ
ครับ
ใช่แล้วที่แต่ชอบมากๆเลยคือการเล่นกีฬาทำให้เรามีพลังชีวิต
ครับ
ฮะ
เวลาเห็นพัฒนาการเวลาเราเล่นอะไรได้สักอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็จะประทับใจมาก
ครับผม
ครับ
ใช่ฮะ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนรักมาก
ยินดีมากครับ
ๆขอบคุณมาก
พี่ตะ
ผมยินดีมาก
นะคะพี่ตา
ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันโทรหากันเหมือนเดิม
ครับ ครับผมขอบคุณครับผม
หนูจะไปฝึกเทนนิส
ครับผม
ครับ
ฮะ
พี่หนุ่มเจ้าจ๋าจะไปฝึกเทนนิส
ได้
จริงๆคือเจ้าจ๋าเคยคิดมาตลอดว่าเจ้าจ๋าโตแล้วแบบ
ครับ
ยี่สิบกว่าๆแล้ว
อะไรโตฮะ
แต่เทนนิสจะยากนิดนึงนะครับมันไม่
ยี่สิบกว่าแล้ว ค่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนกีฬาที่เหมือนแบดกับปิงปองอย่างแบดกับปิงปองยังใช้ข้อมือเทนนิส
คือ เวลาเล่นแบดกับปิงปองเนี่ยเจ้าจ๋าจะรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่เล่นง่ายเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเจ็บตัวเวลา
ครับ
อืม
ลูกมาโดนอะไรเงี้ยค่ะแต่เทนนิสเนี่ยจะเป็นกีฬาที่แบบอัดรุนแรงแล้วเผื่อเจ็บเผื่อเคี้ยวเผื่ออะไรอย่างเงี้ย
มี basic
ครับ
basic นะ
แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะต้องเล่นเลย
อืม
เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะอายุมากไปแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่กับอะไรแบบนี้แต่ว่าพอ
ไม่
ครับ
ฟังพี่ตาพูดแล้วแบบเฮ้ยมัน
ไม่
ว่างๆไปเล่นว่างๆไป
ไม่ใช่นี่
ไม่ครับ
เล่น
เออไม่ใช่นี่
หากีฬาที่เหมาะกับตัวเรา ครับผม
เออ
นะครับ อ้าว ลองไปดูว่าเทนนิสเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
นะคะ
ครับผม ขอบคุณพี่ต้าอีกทีหนึ่ง
อีกทีครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้ววัน
ครับขอบคุณ
พี่ตา
นี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับ แต่งหน้าของผมจากเกียรติสยามนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าพิธีกรชายจากจอร์จคอสตูมครับ
ค่ะสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะจากซูด้าค่ะ
และอย่าลืมติดตามข่าวสารนะครับ รายการ Sport Fan นะครับ ที่ Instagram ด้านล่างนะครับผม
ใช่แล้วค่ะอยากจะให้เทพิตะรีรันหลายๆทีล้านทีก็กดมาได้เลย
บอกมันเลยบอกมันเลย กดไลค์เข้ามาให้เยอะ
พี่หนุ่มจะจัดให้ค่ะหรือว่าอยากจะได้ใครเพื่อนพี่หนุ่มคนไหนบอก
ครับผม
เพื่อนเจ้าจ๋าก็ได้นะ
เพื่อนจ๋ามีใครบ้างอ่ะ
เอาเยอะเลยอ่ะ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
พบกับรายการ ค่ะ
นะฮะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ